เดินมาดูหน่อยอ๋อน่าทานเนาะจัดจาน น่าทาน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวโดสวัสดีครับ หาข้าวกลางวันกินฮะ ผ่านมาหลายรอบแล้ว นี่ตรงนี้ ข้าวมันไก่แป๊ะซัง นี่ ผ่านมาแล้วก็ น่ากินมากแต่ว่าตอน เย็นๆนะแบบเขามีแซ่บลาวจิ้มจุ่มด้วยแต่ไปโดไปกินข้าวมันไก่กัน ไป นั่งไหนนั่งตรงนี้เนาะ นั่งนี่เนาะกินข้าวมันไก่ โดนั่ง นั่งเลย โดนั่ง อยู่ตรงไหนตรงนี้ถนนเพชรเกษมนะฮะ ไปทางซ้ายก็ไปวงเวียนใหญ่ไปทางขวาก็แยกท่าพระเนาะ นี่ อยู่ตรงนี้ โดนั่งลงโดนั่งลง นั่งลง มาแล้ว <laughs> เดินมาดูตรงนี้ <laughs> ข้าวมันยังมีใช่ไหมครับข้าวมันไก่
มีครับมีครับมีไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างครับ แล้วก็สามชั้นอบครับ
แล้วก็อะไรนะ
เป็นสามชั้นอบครับ
อ๋อสามชั้นอบสามชั้นอบเป็นกับกินกับข้าวมันน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ งั้นเอาอย่างนี้ ผมเอาข้าวมันไก่
ครับ
สะโพกจานหนึ่ง
ได้ครับ
มีเนาะ
มีครับ
แล้วก็ เอาเป็นไก่เปล่าเป็นไก่ทอดอ่ะ
ไก่ทอดไก่สับนะครับ
ไก่สับ
80 100
เอา80พอ
ครับ
แล้วนี่คือไก่อะไรฮะ
ไก่ย่างครับ
อ๋อเอ๊ะอยากชิมอันเนี้ยอันนี้ก็กินกับข้าวมันได้
ได้ครับ
แล้วเราจะสั่งยังไง ไม่ราดข้าว
จะเอาเป็นสับนะครับสับก็จะมี80 100เหมือนกันครับ
เอาก็เอา80นะ
ได้ครับ
แต่ว่าข้าวมันไก่
ข้าว สองข้าว
ข้าวมันไก่จานเดียว
ครับ
เนื้อสะโพก แล้วก็เอาไก่สับ
ครับ ไก่สับไก่ทอดสับ80ไอ้นี่แปด
ไก่กรอบ 80 โอเคโอเคโอเค
แล้วเอาข้าวเปล่าเอาไหมครับ
ยังไม่เอาคนนู้นเขาจะไม่กินข้าวแต่เดี๋ยวถ้านั้นก็สั่งเพิ่มได้ใช่ไหมข้าวได้
โอเค โอเคครับรับน้ำอะไรไหมครับ ได้ครับ รับน้ำอะไรไหมครับ
เอาน้ำเปล่าน้ำแข็งดีกว่าเดี๋ยวดูในตู้เย็น
มีชาดำมีเก๊กฮวยครับมีชาดำมีเก๊กฮวยมีน้ำแข็ง
งั้นก็เอาโค้ก โค้ก ไม่มีน้ำตาลมีไหมอะไรไม่มีน้ำตาล
มีครับพวกไม่มีน้ำตาลมีครับพวกไม่มีน้ำตาลหนึ่งน้ำแข็งสองนะครับ
โอเคโอเคแล้วก็น้ำแข็ง อ่า
โอเคครับ
มาดูเมนูเขา อ๋อที่บอกนี่เขามีเป็นแบบข้าวมันสามชั้นใช่ไหมฮะ อ่า ข้าวมันไก่แป๊ะซงนี่ฮะ เมนูเขาเป็นอย่างนี้ เปิดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่เช้าเลยไหมฮะนี่
ครับตั้งแต่เช้ายันถึง ข้าวมันไก่จนถึง4 ทุ่มครึ่งครับ
อ่า
ถ้า อาหารอย่างอื่นขายจนถึงเที่ยงคืนครับ
อาหารอย่างอื่น
ก็คือเป็นอาหารอีสานครับ
ก็คือ ตั้งแต่กี่โมงเริ่ม
ตั้งแต่ 11 โมงเปิดร้านครับจนถึงเที่ยงคืนครับ
โอเค ขอบคุณครับเผื่อใครเขาตามมาชิม
ได้
ไปเดี๋ยวไปชิมดูที่โต๊ะ เดโด เดี๋ยวพ่อสั่งไก่ทอดแล้วก็ อะไรนะหมูอบ สามชั้นสับ ให้โดโด้กินโอเคไหม
ครับ
โอเคไหม
ครับ
โอเคไหม
โบ
โอเคครับ มาชิมของเขา เนี่ยฮะ
คุณนี้วันเสาร์ตื่น
ที่บอกว่าตอนบ่ายๆเขามีเป็นอาหารอีสานเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
เสาร์
ปิ้งย่างอะไรแบบนี้ แต่ว่าคงจะเริ่มตอน5 โมงเนาะ เนี่ยเขาบอก
รู้จักฟังเพลง
อร่อยระดับโลก นี่ฮะ วันหลังต้องมาชิมนะ
รู้จัก
เป็นพวกส้มตำเป็นอะไรต่างๆน่าจะจอดรถง่ายอ่ะเพราะว่า เลี้ยวเข้าซอยมาเขามีที่จอดนะเผื่อเย็นๆใครจะมานั่ง อ่ะมาดูเมนูแซ่บลาวจิ้มจุ่ม อ๋อเขาเป็นสาขามาจากลาดย่าเนาะ ตอนนี้ถ้าตอนเย็นๆน่ะมีอาหารอีสานแล้วจอดรถเข้ามาตรงนี้ได้ไหมเข้ามาจอดข้างหลังได้ใช่ไหม นี่ฮะข้างเนี่ยเลี้ยวเข้าซอยไปจอดข้างหลังได้เนาะ เพราะว่าคิดว่า ตอนเย็นๆการจราจรข้างหน้านี่คงหนาแน่นนะฮะ ให้โดโด้กิน เราจะกินน้ำอัดลมต่อเมื่อมันเป็น
ลม
ไม่มีน้ำตาล
ที่แม่ตาล
เปิดออกไหมโอเค
ไม่ ที่อยาก ไป
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวค่อยเทใหม่
เชียงใหม่ ไปเชียงใหม่
เอามาให้พ่อนิดนึง เปิดให้พ่อหน่อย พ่อ โอเค
ครับโอ้ ตอนนี้ยัง
เดินมาดูหน่อยอ๋อน่าทานเนาะจัดจาน น่าทาน <laughs> สวัสดีครับ สนใจว่าตอนเย็นๆน่ะเห็นป้ายว่าจะเป็น
ค่ะ
อีสานใช่ไหมเมนูอีสาน
กลางวันนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ
ก็ทานได้
จะลองชิมเลยก็ได้
แล้วอย่างเงี้ย ถ้า เอารถมานั่งนานก็เข้ามาจอดข้างหลังนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นป้ายเขียนบอกว่าอะไรเจ้าเก่าลาดย่า อ๋อมาจากตรงไหนอะฮะเผื่อเอฟ
อ่าพอดีแฟนเป็นคน ทำอ่ะเนาะแต่วันเนี้ยเขาไม่ได้อยู่หนูมาช่วยไว้
ฮะ ฮะ แสดงว่าเมื่อก่อนอยู่ขายอยู่ตรงลาดย่าดั้งเดิม
เออ ไม่ไม่
แต่ว่าแฟนเคยขายอยู่ตรงนั้น
อาจจะนะเพราะว่าหนูอะมา
อ่า
ช่วยเขาเป็นวันนี้เขาออกไปข้างนอกหนูก็เลยมาทับแทนเขาแทน
อ่า จ้ะ งั้นเดี๋ยว
เรื่องตำนานร้านอ่ะเออเรื่องตำนานร้าน
โอกาสหน้ามาบ่ายๆเย็นๆเนาะก็จะมาทานมีอะไรเด็ดๆนะฮะเมนูอีสานเนี่ย
ใช่ อ๋อที่ร้านหนูนะที่คนชมเลยแล้วก็ทานซ้ำตลอดเลยคือเนื้อย่าง
อ่าเห็นดูน่าทาน
สำหรับคนที่ ไม่ทานเนื้อก็คอหมูย่างนี่ก็เด็ดเลยค่ะ
อืม
หรือบางคนเคยทานเนื้อพอกินคอหมูย่างก็จะกินสองอย่าง
ถ้ามาทานคงต้องแบบหลังเลิกงานน่ะจะได้นั่งนาน
ค่ะ แล้วก็ที่อร่อยก็พวกก้อยคั่ว
ๆอ่าเยี่ยมเลย
อ่า ส้มตำนี่อร่อยถูกถูกส้มตำ
โอเค งั้นต้องแวะมาเดี๋ยวชวนแฟนแวะมากันสามคน
แล้วก็ อ่อม
อืม
ก็อร่อยเพราะหนูเห็นพวกสายอีสานจะมาทานซ้ำๆแล้วกินอ่อมทุกครั้ง
คนจะเยอะสิตอนเย็นน่ะที่จอดรถจะ
เป็นบางวันค่ะพี่เพราะว่าร้านหนูเปิดมาเพิ่งครบปีเมื่อวันที่24 นี่เอง
เป็นบางวัน ใช่ ผมผ่านบ่อยๆแล้วก็เลยสะดุดตาวันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาลองดูข้าวมันไก่หน่อย
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวขอไปดูตรงนั้นว่าเขา
ได้ได้ได้ค่ะพี่ได้
<laughs> เดี๋ยวงวดหน้าผมพาเพื่อนๆมานี่เห็นไหมเนี่ยเมนูเขาเนี่ย
ค่ะ
นี่ที่ทางเจ้าของเขาบอกเนี่ย เนื้อย่างไม่พลาดเดี๋ยวต้องมาชิม นี่มาดู
เนื้อย่างคือเรามีระดับความสุกให้เลือกไงปกติสายอีสานเขาจะไม่มีเขาจะแบบว่าสุกเลยหนูก็จะแบบว่าถามเขาว่าเอา
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า
สุกมากสุกน้อย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไว้
สุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ต้องมาชิมเนาะแล้วมา
ใช่ มันสไตล์คล้าย
อ่า
ความสุกเหมือนพวกทำสเต็ก
ครับไว้ต้องมาชิมแล้วเดี๋ยวถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งรอบนี้กลางวันมากินข้าวมันก่อนว่าจะสั่งพวกนี้มันต้องนั่งนานไงมันต้องแบบกินอะไรแซ่บๆเนาะมันต้องเลิกงานก่อน
ได้ ที่หนูเห็นลูกค้ามาชมอ่ะนะก็เขาก็อร่อยทุกอย่างม
<laughs> อืมี
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูหยุด4 วัน
อืม
มีแต่ลูกค้าอยากมาทาน
เห็นมีเตาปิกนิกนี่หมายถึงเป็นเมนู
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม
ได
มันใช้เตาแก๊สอย่างนี้
้ หมูจุ่มแล้วก็มี หมูจุ่มเนี่ยก็คือ เราก็หมูนุ่มเลยแล้วก็เนื้อมีหมูกับเนื้อตอนนี้
อืม อ่า
คือเราไม่ได้มาสายอีสานโดยแท้ให้พวกจุ่มอะเนาะเราก็เลยยังค่อยๆปรับคน
ครับ นี่ไปแล้วไปแล้วนี่ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเมนูอีสานเดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่ง
หนูก็มีสาวกจุ่มอยู่นะ
เดี๋ยวพา <laughs> อ่ะมาดู
พี่ลองสั่งดูหลายๆเมนูได้ค่ะ
ได้ครับ วันนี้เวลาน้อยมาหาอาหารกลางวันกินก็ อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชวนครูตั๊กมา โอ้ น้องขอจานเปล่าจานเปล่ามาชุดหนึ่งนะ นี่เขามี อ่า นี่สามชั้นอบใช่ไหมอันนี้ พี่โดโด ขอจานเปล่า
พี่จะลองไอ้นี่ไหมอ่ะหนูให้ลองส้มตำไทยเลยง่าย
อย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่ง
ๆอ่าได้
มาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเอาอีสาน
เดี๋ยวอีสานเต็มสูบ
มา ใช่อีสานเต็มสูตรเดี๋ยวมาแน่ๆ <laughs> นี่ครับ ใบเดียวพอจ้ะใบเดียวพอช้อนมีแล้ว นี่ โอเคผมเอาน้ำจิ้มมา
ตามมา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 
ทางเจ้าของเข้ามาแนะนำบอกว่านี่เขามีการแยกเมื่อกี้ผมโทษ
ขิงพริก
ขิงพริกแล้วนี่อันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเดี๋ยวอันเนี้ยพี่โดจิ้มกับอันนี้
จัด เนิ่นหน้า
ไก่ทอดเขาก็มี
จิ้มไก่ทอด
น้ำจิ้มไก่ทอดให้มีจานมาให้
อันนี้น้ำจิ้มหวานซึ่งเด็กๆชอบทานกัน
อ่าเด็ก แต่อันเนี้ย แยกไว้ใช่ไหมอันนี้คือน้ำจิ้มข้าวมัน
ใช่ ไก่
แม่ดอกบุ
ข้าวมันไก่
ใช่ แล้วเราก็จะมีอันนี้เสิร์ฟมาให้
ไอ้นะนอ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นโอเนาะ
แล้วก็เด็กบางคนก็ไม่ทาน
ใช่แล้วมันก็จะสะอาดสะอ้านถ้ามาอย่างนี้โอเคเยี่ยมเลย
ไอ้ลาดบุก
คือตอนเนี้ยลูกค้าหนูมันมีหลายกลุ่มเด็กน้อยก็มีเจนรุ่นใหม่ก็มี
เส้นทาง
ครับ
ซึ่งพวกรุ่นใหม่อะผักไม่กิน
ตา อ๋อ
เสิร์ฟผักอะไรก็เขี่ยทิ้งหมดหนู
อืม
มันอย่างนะ
ก็จะแบบส่วนมากก็จะ
ใช่
หนูจะจำลูกค้าประจำได้นะใครทานผักไม่ทานผักอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ใช่ อ่าทำไม ข้าวมันไก่แปะซงมันมีประวัติความเป็นมายังไงทราบไหม
เอ่อ กิจค่ะ
แฟน
กิจการเป็นของแฟน
ของแฟน
หนูก็
คือถ้าอีสานคือคนนี้ ถ้าข้าวมันไก่เป็นของแฟนอันนี้ไม่อยู่ก็เลยข้อมูลไม่แน่น
ใช่ข้อมูลไม่ได้คือจริงๆแฟนทำทั้งหมดเลย
<laughs> โอเค
หนูว่าวางทีมซับ
เอาไว้
เฉยๆไว้สัมภาษณ์จริงจังในวันที่เจ้าของร้านอยู่
เพื่อนๆเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอบนี้เป็นข้าวกลางวันกินข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเด็ด ตอนนี้เขาเมนอาหารอีสานไง
ใช่
เจ้าของข้าวมันไก่นี่ <laughs> เขาไม่อยู่ก็เลยให้ข้อมูลไม่ได้ เดี๋ยวมาอีกรอบนึง เดี๋ยวจะพาครูตั๊กเนี่ยเขาเตรียมเห็นไหมเขาย่างเยื่องอะไรเงี้ยดูเครื่องไม้เครื่องมือเขาเนี่ยน่าจะอร่อยอร่อยแล้วการันตีใช่ไหม
เออ
อร่อยจริง
ท้าให้มาท้าให้มา
ซ้ำแน่นอน มาซ้ำแน่นอน
โอเค พูดไปพูดมาคือน้ำลายแล้ว
ถึงมีคนถึงขั้นคิดถึงปิดร้านไป4 วันนี่ มาแบบแน่นอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวต้องมาลองเอง
มาต้องลองใช่
งั้นขออนุญาตชิมข้าวมันไก่นะแล้วเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่ง
ทานเลยค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านน่ารักมากครับนี่
บาท
โดมาชิมกัน มาชิมกันโดโดชิมนี่ของโดโดเนี่ยก็เอานี่มาไก่ทอด ไก่ทอดมาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ไก่ทอดก็ใช้น้ำจิ้มตัวนี้ โอเคไหม นี่น้ำจิ้มตัวนี้ ไม่พอเดี๋ยวใส่ใหม่
เออ
นี่แล้วก็ ของพ่อก็จะเอา น้ำจิ้มตัวนี้
ชาร้อน ชาร้อน
สมนี่เลย ลงไป
ใช่ น้องโห
ลูกค้าเขาก็มาเรื่อยๆนะแต่ว่าผมมานอกเวลาไงผมมาเนี่ยบ่ายโมงกว่าแล้ว
สาวอ๋อ
มาเนี่ยบ่ายโมงกว่าแล้ว
อ๋อ
ใส่หน้า
ก็จะได้อย่างนี้แหละเจ้าของร้านเขาก็จะได้มีเวลามาคุยกับเรา
ใส่หน้า ขึ้นทางด่วน
เมื่อกี้ก่อนเริ่มทานก็คุยกับทางเจ้าของร้านเขาไป
มาเมื่อยม
ข้อมูลเรื่องช่องเขาก็จะไปติดตามผมขอชิมนี่ก่อนนะว่า ผมจะต้องใส่ซีอิ๊วดำไหม
วิ
นิดนึง เพื่อความหอม แต่รสชาติเขาดีแล้วล่ะ
ต่อ
แต่เกิดใครอยากได้ความหอมใครอยากได้ความ
ภูมิ นั่น
หวานเพิ่ม ก็จะซีอิ๊วดำ โอเค ดูข้าวเขาดิ ดูข้าวเขา เสียงรถมันดังนะผมขอ อันนี้หน่อย
อ่าน
ขอติดไมค์นิดนึง เสียงรถดัง เพื่อนๆจะ
อ่านเออ อ่าน ขึ้นทางด่วน
ติดไมค์เรียบร้อยละ
ขึ้นทางด่วน
โดทานเลย
ยม
โดทาน กินกับน้ำจิ้ม ผมก็จะทานอันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อสะโพก
เยาวราช
แปลว่าเลือกได้ เลือก ข้าวหอมไก่นุ่มมาก รสทานเลย ไก่นุ่มมาก ผมจะลองชิมเมนูนี้ เขาบอกว่าหมูอันนี้
บอกว่า
เขาสั่งเป็นข้าวมันหมู สามชั้น สามชั้นสับนี่เขาพูด แต่อันนี้กินกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
ไปนะ
ก็ทานเลย นี่เอาน้ำจิ้ม ทานเลย
นอนไปนอน
อร่อย ใครมากินข้าวมันไก่ที่นี่ลองชิมเมนูนี้เขานะ ตัวเนี้ยอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อยด้วย น้ำซุปใสๆ ตับไก่ กรอบนุ่มมาก อันนี้อร่อย โดไม่กินพ่อจะแย่งกินหมดนะเนี่ย
อืม อืม อืม
ซีฟู้ด เอาแบบจิ้มให้ กินเลย กินเลย เอาเลยครับ ได้จังหวะยัง ได้จังหวะยัง กินนะ จับจังหวะให้ดี
อืม
กรอบไหม กรอบกรอบกรอบ มันกินไม่ถนัดยังไงต้องถอดเสื้อ ถอดเสื้อออกกินได้ ทำไหม
ครับเลยครับเลยเลย
เอาไก่ ทานเลย แตงกวาเข้ามาแบบเย็นๆกรอบๆเลยนะ
เอาเลยครับผม
ติดใจอันเนี้ย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ตรง
อ่า
ตรง อร่อย แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำอร่อยด้วยแหละ คงจะ ความที่ว่า มีเมนูอาหารอีสานด้วยไง เพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยถ้ามากินจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มนะจิ้มจุ่ม ผมว่ารสชาติก็ดีเขาปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดยังอร่อยเลย มาเลยครับ ไก่นุ่ม ไก่นุ่มอร่อย
ที่เป็น ข้าวปลา อืม
อืม อืม ทำเลย ไม่ได้ชิมไก่ทอดนะแต่ตอนตักให้พี่โดเนี่ย รู้ถึงความกรอบ อร่อย ลองชิมนี้ จนหยดสุดท้าย อิ่มอร่อยฮะ เสียงรถดังหน่อยนะเพื่อนๆ อร่อยไหมพี่โด สุดอะไร
อ่ะ
เอาเลย คนเก่ง เกลี้ยงไม่เหลือ น้ำจงน้ำจิ้ม น้ำซุปไหม ซดน้ำซุป เจ้าของร้านดีใจแย่เลยกินอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อยแล้วดูผลงาน เดี๋ยวคิดตังค์ผมด้วยครับ เจ้าของร้านดูช่อง
ดี ดี
อร่อยไหมอ่ะซดน้ำแกง แกงอุ่นๆไม่เป็นไรอายกซดได้เลย
ตลอด
อากาศเย็นๆ เก็บตังค์ด้วยจ้า เข้าสู่ภวังค์ เข้าสู่ภวังค์ คิดตังค์ด้วยครับ โอ้ กวาดเลยน้ำจงน้ำจิ้ม <laughs> เจ้าของร้านมานี่ ดีใจแย่เลยนะดูบนโต๊ะเลย โต๊ะเขาก็ใช้จักรเก่าเนาะ สวยงาม โต๊ะเก้าอี้แบบนี้ ดูแล้วมันขลังขลังดีเนาะ
อ๋อ
นี่ดูผลงานบนโต๊ะ
ใส่หน้า
ไงรสชาติใช้ได้ไหมคะ
<laughs> กวาดถ้วยกวาดชามเลย
อือฮะ
เอ๊ะเห็นมีป้ายอะไรโปรโมชั่นอะไรฮะ
อ๋อโปรโมชั่นเบียร์นะคะ
ไปนอนที่ชายา
ตอน 5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มที่ขาย55
ครับ
บาท
ฮะ
เออนี่
ก็ แล้วปกติมันเท่าไหร่อ่ะเป็นคนไม่ค่อย
80
ช่วงเวลา 17 ถึง 19 มากินน้ำเก๊กฮวย
ใช่
ยี่ห้อที่เป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆกับ ยี่ห้อเสือ เหลือนู่นตามนู้นนะ55 บาท ช่วงเวลาเขาเรียกว่าอะไร Happy Hour
ใช่
17 ถึง 19 ของผมเท่าไหร่ครับ
ตรวจบิลได้ก่อนนะคะ 239 บาท
นี่นี่ครับ
ดีร้านเราอะทำราคาเหมือนร้านอาหารอีสานบนฟุตบาท
ใส่หน้า
ครับ
แต่เราอะ นำของทุกอย่างมาอยู่ในร้านห้องน้ำ
ใส่หน้า อัน
จ้ะ
สะอาดมีเพลงฟัง
ครับ
หนูก็เห็นบางทีพวกพี่ๆหลายคนไม่กล้าแวะทาน
ใส่หน้า อัน
ฮะ
อย่างเช่นหนูว่าหนูอยากให้พี่แท็กซี่ได้ชิมบ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยทำโปรโมชั่น55
ฮะ
บาทเพื่อดึงพี่แท็กซี่ที่เหนื่อยหิว
อ่า
แวะเข้ามาทานก่อนแล้วจะได้ทานอย่างอื่น
ใช
กลัวเขาว่าไม่กล้าเข้าร้าน
่ จ้ะ
เราก็เลยทั้งที่เวลาเขานั่งทานริมฟุตบาทเขานั่งได้นะแต่พอเป็นร้านหนูเขาไม่ค่อยนั่งไง
โอเค อืม พอเข้าร้านแล้วเขาก็จะ
อ่า
ก็กลัวแหละกลัวว่าจะแพงหรือเปล่าอะไรเปล่าเอาไปจำบัตรเลยเชิญชวนไม่แพงอย่างที่คิด
อ่า อ่าใช่ ใช่ ค่ะเพราะว่าเราก็เอาราคาตามร้านตรงแถวลาดย่ามาเลยนะ
อ่า
แต่ตอนนี้ลาดย่าเขาโดน ออกไปตรงอื่นหมดเพราะว่าเขาขอคืนพื้นที่ใช่ไหมคะหนูก็จะเลยตั้งราคาอย่างส้มตำเงี้ยถ้าอาหารตอนเย็นก็50 บาท ส้มตำหนู50 บาทนะ แล้วก็พวกเนื้อย่างหนูก็100เดียวหนูไม่ได้เอาอะไรแพง เบียร์นี่ก็ราคาตามที่เขาขายกัน
ใช่
เทียบราคากับ
ยกเว้นในช่วงเวลา 17 ถึง 19 ราคาพิเศษ
ใช่ ใช่
โอเคเดี๋ยวเอาไว้ประชาสัมพันธ์ในคลิปหน้ามั่งคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องอาหารอีสานเนาะคลิปนี้เป็นเรื่องข้าวมันไก่ก่อน
ใช่ ครับ
งั้นก็ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้เรียกว่า แถวซอยไหนนะประมาณอยู่ซอยไหนนะเนี่ย
ซอย2/1
เพชรเกษม
เพชรเกษม2/1 เลย
นอน
2/1
ไปนอน
ซอยวัดสังกระจายซึ่งซอยวัดสังกระจายอาจจะดังซอย4อะค่ะเพราะมันจะไปทะลุตรงนู้น
ที่
ถ้ามุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่เราจะอยู่ทางซ้าย
วงเวียนใหญ่
ใช่
โอเคครับ
วงเวียนใหญ่
จากแยกท่าพระ
เดี๋ยวสแกนจ่ายตังค์เขาก่อนครับนี่ไม่แพงไม่แพงราคาเรียกว่าจับต้องกันได้มาทานกันได้แถมอร่อยด้วยครับทางเจ้าของร้านก็มาคุยด้วยเนาะแล้ว
ทรมาน
ก็มีญาติพี่น้องเป็นเหมือนอย่างกับโดโด้ ก็ โดโด้มาได้ร้านนี้
โอ้บ้านนะ
ใครๆก็มาได้ครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวพาลูกพาหลานมาโดยเฉพาะเย็นๆเนี่ยมากินส้มตำมากินอะไรแซ่บๆกัน
ผมฟ้า กู บนน้องแดง
อ่ะเดี๋ยวโดปิดคลิป
ในคลิปการฝ
ฝากกด
ากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับเรื่อยไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โดบ๊ายบาย
บาย